โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วนะครับผมก็นะครับผมคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะมาสุ่มเป็นเซตยากุซ่าเองนะครับก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เอาเข้ามาแล้วนะครับเป็นเซตยากุซ่ากลับมาแล้วนะคุณผู้ชมส่วนเซิร์ฟไทยก็จะมาเมื่อไหร่ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับเดี๋ยวจะไปลองสุ่มดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากให้มันกลับมานะครับก็ลองแบบไปโหวตไอเทมที่อยากให้กลับมาดูนะครับในแบบใต้โพสอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมเขาน่าจะแบบมีลิงก์อยู่ให้โหวตใช่ไหมล่ะก็ลองไปเรียกร้องดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะกลับมาแน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลยมันต้องกลับมาอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมแต่ไม่รู้จะกลับมาตอนไหนนะครับแต่ตอนนี้เซิร์ฟนอกเข้ามาแล้วนะครับจะไปลองสุ่มกันดูก็คือจะเป็นแบบร้านค้าโมโคนั่นเองนะคุณผู้ชมจะเป็นแบบไหนไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มดูจะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกับเซิร์ฟไทยกันก่อนดีกว่านะครับนี่ ลูกพลังไททันจู่โจมนะครับคุณผู้ชมนี่มาแล้วนะครับสำหรับไททันเอเรนของเรานะครับโอ้โหกิจกรรมแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีดวงกับมันเลยนะครับรู้สึกว่าผมจะหมดเยอะมากโอ้โหหลุดแล้ว <laughs> แบบนึงคุณผู้ชมโอ้โหผมว่าแล้วทำไมผมหลุดนะคุณผู้ชมก็คือมันมีการอัปเดตพวกหน้าเข้าเกมแล้วก็หน้าล็อบบี้ใหม่นะครับคุณผู้ชมว่าแล้วทำไมผมหลุดนะ นั่นแหละคุณผู้ชมมันอัปเดตใหม่แล้วเป็นแบบธีมไททันเลยนะครับนี่มีกล่องโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับไหนนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าผมบอกไว้เลยว่ากิจกรรมแบบนี้นะไม่ค่อยแบบผมดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแบบสุ่มแบบพิเศษไปนะคุณผู้ชมคือแบบเพิ่มโอกาสนะติ๊กเพิ่มโอกาสแต่ราคาจะเพิ่มขึ้นแต่ก็โอกาสจะเพิ่มขึ้นเช่นกันเลยนะครับอุ้ย <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าผมดวงไม่ดีนะคุณผู้ชมได้เฉยอ่ะประมาณเท่าไหร่คุณผู้ชม418เพชรอ่ะผมหมดแค่นี้แหละ หมดไม่เยอะคุณผู้ชมไหนดูของรางวัลที่ผมได้ปะ ดูดิ3ครั้งเฮ้ยกี่ครั้งเนี่ยผมได้เลยอ่ะคุณผู้ชมดู โอ้โห เรียบร้อยเลยครับเป็นชุดไททันเอเรนผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะต้องออกเข้าใหม่ไหมเนี่ยหรือตอนนี้มันเข้าห้องแต่งตัวให้เลยนะครับรู้สึกโคตรดีนะครับเดี๋ยวนี้นี่เลยคุณผู้ชมโอ้โหถ้าเปิดตัวโคตรเท่ โอ้โหจริงคุณผู้ชมแพ็คไททันเอเลนนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคเปิดไปเลยแล้วกันครับปุ๊บนี่ก็มีแท็กแบบผ่าพิภพไททันด้วยนะครับเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนี่ใส่อวดหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมโอ้โหผมหมดแค่แบบ418เพชรอะคิดดูแล้วคุณผู้ชมหมดเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกคือแบบจะบอกแล้วนะว่าผมเนี่ยดวงไม่ดีเลยสำหรับกิจกรรมแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหมัดคอบราผมหมดไป 6,000 เพชรอะคุณผู้ชม 6,000 เพชรโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหโคตรเท่เลย โอ้โหน่ากลัวมากก็แบบเท่มากเลยคุณผู้ชมก็คือเรียกได้ว่าเป็นของ rare ในอนาคตแน่นอนเลย คือเท่จัดเลยนะครับคุณผู้ชมก็มันน่าจะทยอยเข้าเร็วๆนี้แหละสำหรับไททันของไรเนอร์แล้วก็จะมีอะไรอีกอะคุณผู้ชมโอ้โหเยอะเป็นชุดสำรวจเดี๋ยวก็จะเข้ามานะครับเป็น skin ปืนเอยอะไรเดี๋ยวก็จะทยอยเข้ามาเร็วๆนี้บอกได้เลยว่าเสียตังค์กันเยอะแน่ๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเอาเดี๋ยวเราไปสุ่มเป็นเซตยากุซ่ากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเซตยากุซ่าที่กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเปลี่ยนเพลงใหม่ด้วยโคตรเท่คุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมมาใหม่เลยนะไหนนะไหนนะ นี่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 ไหนมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม เอาเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะเอามันหายไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมหรือว่ามันอยู่ที่ไหนนี่นี่นี่เป็น hacker store นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นร้านค้าแฮกเกอร์ไม่ใช่ร้านค้าโมโคนะคุณผู้ชมเป็นร้านค้าแฮกเกอร์ก็คือจะมาด้วยกันโอ้โหหลายชุดมากนี่จะมีชุดอันนี้ด้วยคุณผู้ชมหายนะสีขาวใช่ไหมแล้วก็จะมีเซตยากุซ่าผู้ชายผู้หญิงด้วยนะครับเราสามารถเลือกได้1ชุดเท่านั้นนะครับก็คือเลือก2อย่างนะคุณผู้ชมเราเลือกไปเลย1อย่างปุ๊บแล้วก็เราจะเอาเป็นชุดผู้ชายนะคุณผู้ชมเพราะว่ากางเกงผู้ชายเนี่ยหล่อเท่มากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าต้องมีติด ID ไว้อีกแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจัดไปเลยแล้วกันนะครับเอาเป็น skin ของ sport car ไปเลยแล้วกันนะครับ confirm ไปเลยนี่เป็น2อย่างตัวนี้นะคุณผู้ชมไปจัดไปเลยแล้วกันนะครับ confirm ไปเลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับร้านค้า9 diamond นะคุณผู้ชมเฮ้ย มันจะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ click to draw นะครับมันวาดยังไงอ๋อมันก็แบบสุ่มนั่นแหละไม่ใช่นึกว่าเป็นการวาดนะครับไม่เป็นไรปุ๊บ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 โอ้โห คือแบบเหมือนมันล็อกมาแล้วอะกิจกรรมแบบนี้ผมแบบ เอ้ยมันแบบไม่มีทางได้9เพชรอะผมว่าดูดิ Street Truck Bundle นะครับคุณผู้ชมไป โอ้โหมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นั่นไงคุณผู้ชมเหมือนแบบมันล็อกเลยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะหมดไปกี่เพชรนะครับเดี๋ยวเรารีใหม่ดูดีกว่านะครับว่าตอนนี้เพชรผมมีเท่าไหร่อ๋อ1,019เพชรนะคุณผู้ชมมา99เพชรไปเอ้าทำไมเพชรไม่ลดอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอ๋อในกิจกรรมเพชรมันอาจจะไม่ลดแต่ว่าในเพชรของจริงนี่ลดแล้วคุณผู้ชมโอเค199เพชรนะคุณผู้ชมไป โอ้โหถือว่าผมหมดเยอะแล้วเนี่ยแบบอาจจะหมดครั้งสุดท้ายเลยไหมเนี่ย แต่อย่างที่บอกเลยนะครับของมันต้องมีนะครับปุ๊บ โอ้โหแล้วก็ทั้งนี้ก็คือจะเป็น399แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คงจะเป็น499โอ้โหแพงเกินคุณผู้ชม599ผมยังไม่ได้ชุดเลย ผมต้องเติมเพิ่มอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหหมดทุกเซิร์ฟจริงๆเลยช่วงนี้แบบเฮ้ยต้องเติมทุกเซิร์ฟจริงๆเหรอ คือแบบอย่างที่บอกเลยนะครับของมันต้องมีเว้ยคุณผู้ชมโอเคเติมแบบ99เพชรก็พอนะครับเพราะว่ามันแบบ500กว่าเพชรเองนะคุณผู้ชม เจ็บหนักอีกแล้วเข้าเนื้ออีกแล้วนะครับที่จริงเซิร์ฟไทยผมก็มีแล้วแต่ว่าอยากแบบเก็บไว้ทุกเซิร์ฟอยากเป็นของ rare ไปเลยนะครับแบบเก็บ ID ไว้นะครับนี่ใครอยากมาเล่นก็คือน่าจะเป็นเซิร์ฟอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ดีกว่านะครับปึ๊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 บไหนเอ่ย Hacker Store นะครับครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมลองดูนะผมจะได้หรือเปล่าปึ๊บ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  ผมว่าครั้งนี้ต้องได้ชัวร์คุณผู้ชม เล่นอะไรเนี่ยมันต้องได้อยู่แล้วแหละนี่ เรียบร้อยคุณผู้ชมนี่เป็น Street Hug Bundle นั่นเองนะคุณผู้ชม confirm ไปเลยแล้วกันนะครับนี่โอเค โคตรเท่คุณผู้ชมก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ เฮ้ยแต่ว่าแบบมันแพงไปอ่ะผมหมดไปประมาณ1,600 มั้งคุณผู้ชมประมาณ 1,500 600 นี่แหละคุณผู้ชมจะเป็นเซตยากุซ่า โอ้โหดูพี่ฟอร์ดเราใส่ดูดิโอ้โห ส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นกางเกงกันนะคุณผู้ชมเพราะว่ากางเกงเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับนี่แล้วก็จะเป็นเสื้อแล้วก็มีหมวกนะครับโอเคจัดไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมปุ๊บ โอเคใช้ไปเลยนะครับอันนี้ก็รอกันเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยว่าจะเข้ามาตอนไหนนะครับแต่ตอนนี้เซิร์ฟต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับเริ่มทยอยเข้ากันมาแล้วนะครับมันก็ไม่ตรงกันแหละใครอยากแบบเซิร์ฟไหนอยากเอาเข้าก่อนก็สามารถเข้าก่อนได้เลยนะคุณผู้ชมมันไม่เกี่ยวกันว่าเซิร์ฟไทยจะเข้าตามนะคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาตอนไหนนะครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ากิจกรรมสายฟรีเกี่ยวกับ กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะคุณผู้ชมเอ้ยมีกิจกรรมอะไรเนี่ยผมได้เป็นกล่องอะไรเนี่ยคุณผู้ชมได้โทเค็นมาด้วยกิจกรรมสายฟรีไม่ค่อยมีเลยคุณผู้ชมก็แบบอยากทำคลิปกิจกรรมสายฟรีแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้ก็แบบเซิร์ฟนอกเขาก็มีแหละตอนนี้ก็เซิร์ฟไทยไม่รู้จะมีตอนไหนนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีแต่น่าจะมีอยู่แล้วแหละเกี่ยวกับโหมดใหม่ของไททันนะครับคุณผู้ชม Attack on Titan เนี่ยจะมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะเล่นยังไงแล้วก็มีกิจกรรมสายฟรีก็ต้องมาแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเป็นแบบเดือนหนึ่งก็คือจะมีกิจกรรมครั้งใหญ่ของสายฟรีเนี่ยครั้งหนึ่งคุณผู้ชมก็รอดูเลยมันจะมีแบบปุ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบรูปบิ๊กฟุตนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นรูปบิ๊กฟุตนะครับไม่รู้เป็น โหมดใหม่ยังไงหรือว่าจะมีแบบการเล่นกิจกรรมใหม่ยังไงเนี่ยอันนี้ต้องรอติดตามกันเลยนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะเข้ามาในวันที่ 27 มีนาคมนะครับแต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกเลยชุดไททันเอเลนเนี่ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะมีชุดสำรวจของมิคาสะแล้วก็จะเป็นของรีวายนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าเตรียมตังค์ไว้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดูเพียงแค่นี้เลยนะครับสำหรับเซตยากุซ่าผู้ชายนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
It's wrong.